สวัสดีครับ ผม แจ๊ค สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะมา ชี้ จุดที่ดู เหรียญที่เรียกว่าเหรียญ สาริกา เนื้ออาปาก้า เป็นเหรียญที่ สร้าง ที่ระลึกในงาน ฉลองสมณศักดิ์ พระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด หรือ เหรียญสาริกาหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เหรียญสาริกาเนี่ย สร้างแค่เนื้อเดียวนะครับ ก็คือเนื้ออัปปาก้า ถ้ามีเนื้อทองแดง เนื้อทองเหลือง เนื้อเงิน หรือว่าเนื้ออื่นๆ ไม่มีสร้างนะครับ จุด จุด จุดแรกเลยนะครับ ที่ผมดูนะครับ จุดแรกเลยที่ดูที่ ที่ดูอันดับต้นๆเลยก็ คือจุดนี้นะครับ นี่ครับ ใต้ห่มคลุมจีวรของหลวงพ่อนะครับ จะมีจุดอยู่ สี่ถึงห้า จุดนะครับ เป็น เส้นคมๆเลยนะครับ ถ้าตื้นหรือว่าเบอร์ ไม่คมชัดอย่างนี้นะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่แท้ครับ หรือว่าเก๊นะครับ แม้แต่เหรียญล้าง หรือเหรียญสึกครับ ตรงนี้ต้องมีนะครับ แล้วก็ต้องคมชัดอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้คืออันดับต้นๆที่ผมดูเลยนะครับ จุดต่อมาที่ผมดูก็คือลูก ลูกตาหลวงพ่อครับ เห็นไหมครับ จะมีความกลมเป็นเม็ดเหมือนเม็ดไข่ปลาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูเหรียญนะครับ ดูธรรมชาติ ผิวเรียบตึงเห็นไหมครับ เหรียญไม่บวม จะมีความคมสวยงามนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะมีเขียนคำว่าที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ พระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด เหรียญนี้จะมีรอยจานด้วยนะครับ รอยจานนี้เขาเรียกจาน ยันอุ กลับหัวนะครับ กลับด้าน เนี่ยครับ จานจะคม บางเหรียญก็ไม่มีนะครับ บางเหรียญก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ก็นิยม ทั้งสองแบบนะครับ ขอให้ ขอให้แท้ครับ แล้วก็ตรงสอสลาเห็นไหมครับ จะมีเส้น เส้นแตก คมชัดเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงรอเรือ รอเรือตัวที่สองกับนอหนูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวหนังสือจะมีความคม คมชัดนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ จะจะตึงเห็นไหมตึง นี่ครับ นี่ด้านหน้า นี่ครับ ความคมชัด นี่คือเหรียญแท้นะครับ ส่วนเหรียญไม่แท้ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแรกๆเลยนะครับ พอดี พอดีมันมีแบบแบบแบบเหรียญเวอร์ชันแรกครับ เวอร์ชันใหม่ผมไม่ไม่มีครับ เนี่ยครับ นี่คือเหรียญไม่แท้นะครับ นี่คือเหรียญไม่แท้ ดูจุดแรกครับที่ผมให้ดูนะครับ จุดนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่มีความคมเลยนะครับ ผิดกับเหรียญแรกไหมครับ แทบจะไม่โมแทบจะไม่มีครับไอ้เส้นเส้นที่ผมให้ดูสี่ห้าเส้นนะครับ เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ดูดวงตานะครับ เนี่ยไม่ไม่กลมไม่ไม่เป็นเม็ดเหมือนเหมือนเมื่อกี้ครับ เหมือนเหมือนเหรียญแรกที่ผมให้ดูนะครับ ไม่มีความคมเลย เหรียญก็จะไม่เรียบตึงนะครับ ส่วนด้านหลัง นี่ครับตัวหนังสือก็จะเบอร์เบอร์ ไม่มีความเรียบร้อยครับ นี่ครับ ตรงสอสลาไม่มีเส้นแตก ตรงรอเรือตัวที่สองกับนอหนูก็ไม่มีเส้นแตกนะครับ นี่ครับ ความคมไม่มีครับ ส่วนลักษณะเหรียญนะครับเหรียญเป็นไม่แท้นะครับนี่จะมีลักษณะเหมือนบวมครับ นี่ครับบวมไม่มีความคมชัดนะครับ นี่ครับไม่มีความคมชัดเลยครับ นี่คือเหรียญไม่แท้นะครับ ดูเหรียญแท้กินนะครับ จุดแรกอันดับหนึ่งดูตรงไหนครับ ดูนี่ ก่อนเลย นี่ครับ จุดนี้ก่อนเลยเนี่ยครับ ความคมชัด เห็นไหมครับ ครับความคมชัดต่อมาลูกตาเห็นไหมครับ ความคม นี่นะครับ คือเหรียญจะดูแบบว่า คือไม่เบลอสวยงามมีความคมชัดนะครับ ด้านหลังก็คือเนี่ยครับ สอสลามีเส้นแตกเห็นไหมครับ คมคม ตรงสอสลานะครับ แล้วก็ตรงรอเรือ นี่ครับ รอจาน บางเหรียญก็ไม่มีนะครับ ก็บางเหรียญไม่มีก็คือแท้เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ก็เหมาะกับพวกข้าราชการนะครับ พวกข้าราชการแล้วก็พวกระดับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับ เพราะว่าชื่อท่านก็ จะดีตรงที่ อ่าเลื่อนเลื่อนคล้ายๆแบบฉลองเลื่อนสมณศักดิ์อะครับ คนนำไปใช้ก็จะแบบมีคล้ายๆเมตตามหานิยม เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของ ของหลวงพ่อท่านเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เป็นเหรียญแรกที่สร้าง ออกจากวัดบ้านไร่โดยตรงนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นแรกของท่านจริงๆจะเป็นปีศูนย์ห้าออกวัดกำแพงดินเดี๋ยว ไว้ อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวจะมา จะมาอ่าบอกชี้แนะนะครับ วิธีการดูหรือว่า หรือว่าแบบจุดต่างๆมีประสบการณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าหรือไม่ อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองมาให้ชมดูนะครับ อี พี นี้ก็ บอกวิธี คร่าวๆนะครับ จริงๆแล้วว่าไอของ ของไม่แท้ไม่แท้อย่างเงี้ย ก็มีหลายเวอร์ชั่นแล้วนะครับ ก็ เวลาจะเช่าหาก็ ดูดูจุด อันดับแรกๆไว้ก่อนนะครับ ไว้เป็นเบื้องต้น ก็ อี พี นี้ ก็ขอ จบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ถ้ามี เวอร์ชั่นใหม่หรือยังไงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ บอกอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับช่องแจ็คสามง่ามครับ ขอบพระคุณมากครับผม